สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาทำคลิป random อีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เออมาแบบ เร็วแสงด้วย ไพ่ของ Pasta Tarot นะคะ ก็เออเราจะมาดู Energy กันก่อนนะคะว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ Energy เป็นไงบ้างช่วงนี้นะคะ Energy ช่วงนี้เป็นไงบ้าง คือขอ ขอสี่ใบพอเพราะว่าถ้ารู้เยอะเกินไปเดี๋ยวมันไม่สนุก <laughs> โอเคค่ะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ช่วงนี้ Energy เป็นอย่างไร ปึ้ง เก้าไม้เท้า อืม โว้วใบที่สอง สามเหรียญ ห้าถ้วย ห้าถ้วย ทำไมคนที่เข้ามาดูเราเนี่ย <laughs> ส่วนมากได้ห้าถ้วยกันทั้งนั้นเลย แล้วก็แปดเหรียญนะคะ เออทำไม เออ คุณน่ะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณเสียใจแล้วก็ move on มาจากเรื่องราวในอดีตนะคะ คุณน่ะไม่ได้อยากจะออกมาหรือมันโอ้มันอาจจะเป็นเออการงานการเงินหรือความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่ว่าช่วงนี้คือคุณรู้สึกว่าคุณจะได้เออพบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตาอาจจะมีคนเข้ามาหาเข้ามาติดต่อสื่อสารหรือเป็นคุณเองที่เออ ต้องการที่จะ เออเดินตามความฝันอะไรอย่างนี้เดินตามหา passion ของตัวเองนะคะเออ energy ของพวกคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้คือแบบว่า เออเดินจากอะไรมาเศร้าๆอีกแล้วอะทำไม ทำไมเราเปิดได้แต่อะไรอย่างนี้เนาะมันอาจจะเป็นพลังงานของ การเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ด้วยเนาะเพราะว่าส่วนมากคนที่เข้ามาดูช่วงนี้อะ เหมือนเป็นการ transform แบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนหน้ามือ เปลี่ยนจากเออ เรื่องร้ายๆให้มันเป็นเรื่องดีๆนะคะ ช่วงนี้ก็ถ้าใครตรงพลังงานของคุณช่วงนี้นะคะ ที่ผ่านมา เจอกับเรื่องราวเอ่ออะไรที่มันรู้สึกบั่นทอนจิตใจแล้วต้อง move on จากตรงนั้นนะคะ แล้วกำลังมองหาสิ่งที่ต้องการอยู่ตอนนี้คุณไปต่อกันนะคะ เราจะมาเปิดไพ่แบบเอ่อ sunshine กันเด้ sunshine พี่ sunshine นะคะ อืม ให้พี่ sunshine เล่าต่อนะคะ ว่าชีวิตของคุณ จะเป็นยังไง วันนี้มาแบบเร็วแสงอะ ปึ้ง รวมกลุ่ม อืม จริงๆคุณแบบว่าน่าจะต้องเออ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ พูดคุยสื่อสารกับคนเยอะๆจริงๆแหละหรือ หรือถ้าคุณ move on มาจากความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ น่าจะมีคนที่เออเข้ามา มาหยอดมาจีบอะไรอย่างนี้เยอะพอสมควรหรือถ้าคุณออกมาจากสถานการณ์เอ่อการงานนะคะ มันก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่า เออ เข้ามารุมตอมจีบเออ ให้คุณแบบว่า ไปทำงานด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ อืม มาไพ่ใบต่อไปสำเร็จเอ้าสำเร็จถ้าคุณคิดว่าคุณอยากได้งานอยากได้เงินนะคะคุณได้ถ้าคุณอยากได้ความสัมพันธ์นะคะคุณจะมีคนที่เข้ามาเอ่อทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวแล้วก็ถูกใจนะคะพ่ายแพ้เนี่ย energy เก่าๆมันขึ้นมานะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเอ่อพ่ายแพ้ต่อความสัมพันธ์หรืออะไรนะคะคุณอย่าไปจมปักอย่าไปจมดิ่งกับมันสิคือ คุณจะได้ความสำเร็จอยู่แล้วนะคะแต่คุณต้องเปิดใจด้วยเนาะเพราะว่าไพ่เก้าไม้เท้าค่อนข้างที่จะหนักหน่วงพอสมควรนะช่วงนี้คุณก็เลยรู้สึกแบบอืม เออรู้สึกแบบ ระแวดระวังรู้สึกแบบเครียดกดดันกับตัวเองเนาะ พึงพอใจเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะได้พึงพอใจกับชีวิตของคุณนะคะคือ เอ่อ ที่ผ่านมาก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาเนาะเพราะว่ายังไงคุณน่ะจะได้ความ สำเร็จในตัวเองอยู่แล้วขอแค่คุณแบบ ปล่อยผ่าน เรื่องราวในอดีตแล้วก็ปล่อยวางความทุกข์ความระทมในจิตใจตอนนี้นะคะแล้วก็เดินหน้าต่อเนาะเพราะว่าชีวิตของเรามันก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะถ้าเกิดว่าเราผิดหวังจากเรื่องอะไรเราก็ต้อง move on ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่คุณแบบ เอ้ยมันมันยากที่จะ move on อะไรเงี้ยก็คืออนุญาตให้ตัวเองร้องไห้ออกมานะคะอนุญาตให้ตัวเองเสียใจแต่อย่าจมดิ่งกับเขานานนะเราต้อง move on แล้วก็เดินหน้าต่อเพราะว่าสิ่งที่มันรอคุณอยู่เนี่ยมันก็คืออะไรที่เออเป็นความสำเร็จที่คุณแบบต้องการเหมือนกัน โชคชะตา เออมันคือเป็นช่วง transform ของคุณจริงๆแหละมันเป็นช่วงเอ่ออะไรที่เปลี่ยนผ่านจักรวาลนะคะเปลี่ยนจากสิ่งที่มันไม่เหมาะสมกับคุณไม่เหมาะสมกับเอ่อพลังงานของคุณนะคะเปลี่ยนจาก ร้ายให้มันเป็นดีเปลี่ยนจากเอ่อ energy ที่มัน เอ่อ รู้สึกว่ามันไม่สมดุลกับคุณนะคะคุณอาจจะเอ่อทะเลาะกับ ใครสักคนหรือความคิดไม่ตรงกันกับคนในที่ทำงานอะไรอย่างนี้เฉยๆแต่คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันแบบ เฮ้ยทำไมต้องมามัวทะเลาะหรือว่ารู้สึกว่าชีวิตของคุณมันอืม มันจะจบอยู่ตรงนี้หรอมันไม่มีการพัฒนาอะไรอย่างนี้เลยคือจักรวาลกำลังจะ transform ให้คุณนะคะไปเจอสิ่งที่ดีที่สุดไปเจอสิ่งที่ใหม่ สิ่งที่เออ เหมาะสมกับคุณมากที่สุดรักคุณ Oh my god Oh my god คือเฮ้ยจะบอกยังไงคุณถ้าคุณแบบจมดิ่งอยู่ตอนนี้เราก็ไม่รู้จะ พูดยังไงเพราะว่าเออ ถึงแม้จะเอออนุญาตให้ตัวเองเสียใจนะคะแต่ว่า <laughs> ถ้าคุณรู้เออหมายสารตรงนี้แล้วอะ เราก็คิดว่าเดี๋ยวคุณก็ move on ได้เนาะเพราะว่า เฮ้ยไม่ว่าคุณจะตามหางานหรือว่าจะตามหาเอ่อความรักความสัมพันธ์อะไรที่ใหม่นะคะ เดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวมาจักรวาล จัดสรรให้เลยแล้วคุณอืมได้ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยอะ โดดเดี่ยว เออ มันต้องเป็น แต่มันต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า เออ ต้องต่อสู้แล้วก็เอออยู่กับเขาสักพักนึงนั่นแหละเนาะ อืม เพราะว่าเราก็เข้าใจแล้วมันเราคือมนุษย์ เราเป็นมนุษย์เรามีความรู้สึกเสียใจได้เนาะ อืม แต่ว่าเราเราอย่าลืมนะว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้เนาะ ถ้าเราอยู่ตรงเดิมแล้วมันไม่มีการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปที่ใหม่ดีกว่า <laughs> ไปที่ใหม่ดีกว่า อืม ชีวิตเรามันมีอะไรรอให้เราค้นหาอยู่ตั้งเยอะเนาะ อืม กลัว อ่า อืม อืม จากจากพลังงานของคุณนะ เราเข้าใจเลยว่าคุณกลัวจริงๆอ่ะ คุณอาจจะเจออะไรที่มันท้าทายกับชีวิตของคุณมากๆจริงๆอ่ะ มันมันก็หนักหนาเอาการเหมือนกันเนาะ เพราะว่า เออ ดูแล้วตอนนี้ของคุณดูแบบระแวดระวังกลัว ไปหมดแล้ว แต่แบบจักรวาลบอกว่าอย่ากลัวเลยนะ มันคือช่วงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนผ่านแล้ว แล้วเขาจะจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณนะคะ อืม มันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่า มันจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณแบบยินดีที่ได้พบเจอกับสิ่งนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า เออ พลิกจาก ฟ้าหลังฝน ได้เลยอ่ะ อืม เราพูดถูกไหม หลังฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะ พักผ่อน อ่า ก็คือถ้าใครรู้สึกว่าเครียดกังวลตอนนี้นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณพักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลายตัวเองนะคะ อาจจะเอ่อไปเที่ยวไปสปานวดตัวอาบน้ำแช่ตัวอะไรอย่างนี้ หรือจะไปเที่ยวทะเลก็ได้นะคะ หรืออะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณเอ่อสบายกายสบายใจไปเที่ยวทะเลก็ได้เนาะ ไปไปเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย ไป grounding อะไรอย่างเงี้ย คือการที่เรา grounding เนาะ มันจะทำให้พลังงานลบของเราในร่างกายอ่ะมัน มันกลับคืนสู่ สู่ธรรมชาตินะคะ มันมันเป็นการแบบ ปล่อยผ่านพลังงานเนาะ มันเป็นการถ่ายเทพลังงานอะไรอย่างเงี้ย อืม มันจะทำให้เออ เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นจริงๆนะ จริงๆ คือเราอะเคยแบบ จริงๆเราก็เป็นเอ่อซึมเศร้าเนาะ แต่ว่าตอนนั้นอะเรารู้สึกว่าเราเครียดมากๆ แล้วเราไปทะเล เชื่อไหมว่าว่าเราอะเล่นน้ำทั้งวันเลย เราไปเราไปเกาะหวายทุกคน เอ่อ คือแบบขอเมาส์นิดนึงว่าตอนที่เราไปเกาะหวายเราแบบ เฮ้ย ทีแรกแบบไปถึงปุ๊บ คือแบบไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นน้ำเลย เพราะว่าเราเดินทางเหนื่อยมากๆเนาะเกาะหวายอะ แต่พอไปเจอปุ๊บ โอ้โห อยากโดดลงเลย <laughs> อยากเล่นน้ำเลย แล้วสรุปนะ เราเล่นน้ำทั้งวัน แล้วก็ตื่นมาปุ๊บ แล้วตื่นตั้งแต่ตีห้า แล้วก็เล่นน้ำอีกนะคะ แล้วก็เล่นวนไปอย่างเงี้ย จนแบบรู้สึกหิวข้าวมากๆ ก็ขึ้นมากินข้าว แล้วก็ลงไปเล่นน้ำต่อ คือแบบสลับอย่างงี้ทั้งวัน คือเราไปเกาะหวายสามวันสองคืนเนาะ แต่ว่า นั่นแหละเราเล่นน้ำทุกวันเออแล้วเออแต่พอเราไปเกาะหวายปุ๊บแล้วเราก็ไปเกาะกูดต่อเนาะอืมแต่แต่เกาะกูดนะเราก็ไปแบบเออซึมซับบรรยากาศเฉยๆเราไม่ได้ลงไปเล่นน้ำขนาดนั้นแต่เออเรารู้สึกว่าการที่เราแบบไปเล่นน้ำที่เกาะหวายอ่ะแล้วก็ได้ขี่รถอยู่ในเกาะกูดเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันมันรู้สึกดีขนาดนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า เราอ่ะเป็นคนคิดเป็นคนเครียดมากๆเนาะแต่แต่การที่เราได้เที่ยวครั้งหนึ่งอะทำไมมันแบบ มันมันดึงพลังงานลบออกจากร่างกายเราได้ดีมากๆเอาตอนเนี้ยเราพูดเลยว่าเราไปมาประมาณหกเดือนแล้วแต่เรารู้สึกว่า เออเราเราไม่ได้เศร้าแบบมันดึงพลังงานลบเราออกไปจนแบบ เรารู้สึกผ่อนคลายมากๆอ่ะจนจนหกเดือนแล้วยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนต่อเลยแต่มันก็ยัง <laughs> ไม่ได้รู้สึกเครียดหรือเออ มีพลังงานลบเท่าเมื่อก่อนนะเนาะอืมเราคิดว่าเออบำบัดด้วยวิธีธรรมชาตินะคะดีที่สุดเนาะอืมเราก็อยากแนะนำนะคะอืม หรือถ้าถ้าคุณไม่ได้ไปเที่ยวก็อย่างที่ไพ่บอกนะคะอาบน้ำอุ่นแช่น้ำอุ่นหรือเอ่ออาจจะเป็นการแบบ อยู่ในที่แบบ เอ่อที่พักรีสอร์ทอะไรที่คุณรู้สึกว่า มัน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 มีแบบอะไรที่คุณผ่อนคลายจิตใจได้เนาะอ่า ไพ่ใบสุดท้าย อ๋อปั่นป่วนเออคือโอ้เราเข้าใจเลยว่าคุณกองนี้นะคะที่ผ่านมาคุณเจออะไรที่แบบ อืม อะไรที่มันน่ากลัวมากๆเอ่อจนคุณแบบ ระแวดระวังไปแล้วคุณต่อสู้แต่คุณรู้สึกว่าคุณพ่ายแพ้นะคะแต่แต่แต่จักรวาลบอกว่าคุณไม่ได้พ่ายแพ้ค่ะมันคือช่วงที่เปลี่ยนผ่านจากเรื่องที่คุณรู้สึกว่าเออ มันไม่เหมาะสมกับ ค่าพลังงานของคุณแล้วอะการที่คุณ จะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะคุณก็ต้องเอาพลังงานที่มันไม่ดีออกไปใช่ไหมมันก็จะถูกแทนเข้ามาด้วยพลังงานที่ดีนะคะการที่คุณสูญเสียอะไรออกไปอ่ะมัน ก็แปลว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาแทนนะคะเพราะว่าดูดิ คุณได้ความสำเร็จอ่ะแล้วคุณอาจจะเจอสังคมใหม่ๆนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มากๆอ่ะเพราะคุณแบบคุณดูพึงพอใจแล้วสิ่งที่คุณได้ เกรด A นะคะเกรด A แล้วสำเร็จอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละนะคะคุณต้องผ่านช่วงมรสุมนี้ไปก่อนแต่เราก็อยากบอกว่าคุณอะไม่ได้ คุณไม่ได้พ่ายแพ้นะคะมันเป็นจักรวาลจัดสรรให้เนาะจักรวาลจัดสรรเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณแล้วนะคะจักรวาลอยากบอกอะไรคนที่เข้ามาดูคลิปนี้บ้างคะ จักรวาลอยากบอกอะไรคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ บ้างคะ โอ้ไม่พอใจเนี่ย อดีตที่ผ่านมามันเป็นอะไรที่ไม่พอใจจริงๆนะคะ แต่นั่นแหละ มันเล่าซ้ำอีกแล้ว ทักษะ นั่นคือคุณแบบถ้าคุณ move on ได้นะคะ คุณตั้งใจแล้วโฟกัสกับสิ่งใหม่นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้สิ่งดีๆ มันมันชัดเจน <laughs> ชัดเจน หนทางใหม่มันช่างชัดเจนแล้วก็สดใสนะคะ เออ มันมันชัดเจนมากๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ move on ได้แล้วคุณแบบ เออชำระพลังงานลบที่อยู่ในจิตใจของคุณนะคะ แล้วมามุ่งกับทักษะ skill ใหม่ๆ คุณอาจจะอยากพัฒนา skill ใหม่ๆของคุณหรือว่าเอออยากที่จะโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย คือไพ่บอกว่า มันจะชัดเจนขึ้น มันจะดีขึ้นแบบหน้ามือหลังมือเลยอะดูดิ ดูวิวข้างนอกดิ สวยงามอย่างกับอยู่ในเทพนิยายอะอืม เอาไง เอาไง อืม เดี๋ยว เดี๋ยวให้ไพ่เอ่อ The Star Seeker นะคะ แนะนำอีกแล้ว เราคือแบบ เรามีอะไรเราก็อยากเปิดให้หมดแหละ <laughs> โอเค พี่ไพ่ The Star Seeker มีอะไรอยากแนะนำกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้บ้างคะ New Life New Life คุณ คุณจะได้ชีวิตใหม่เดี๋ยวนี้เลย เราบอกเลยว่า Energy ของคุณมันแรงมาก มันแรงมาก มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ เทวดาฟ้าจักรวาลลิขิตไว้หมดแล้ว The Storytelling เนี่ย มันคือเรื่องราวในชีวิตของคุณนะคะ มัน มันเป็นสิ่งอะไรที่คุณต้องเผชิญจริงๆอ่ะ คุณสามารถที่จะเอ่อนำสิ่งที่คุณแบบเผชิญเรื่องราวในอดีตที่มันไม่ดีอ่ะ เอานำมาปรับปรุงแก้ไขได้นะคะ คุณอาจจะได้ทักษะใหม่ๆเนาะ แล้วก็คุณก็จะอาจจะได้เป็นเรื่องราวที่มันเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเรื่องราวแย่ๆมันผ่านไปแล้วอะเราจะกลับเอามาเล่าอีกที มันก็คงจะเป็นเรื่องเล่าอะไรที่มันดูสนุกแล้วอะมันมันคงไม่เศร้าแล้วอะเนาะ อืม อืม เชง ชัดยัง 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 มันเป็นอะไรที่ต้องเปลี่ยนแล้วจริงๆ โชคชะตาฟ้าลิขิตให้ชีวิตคุณมันต้องเปลี่ยนนะคะ อย่ากังวลไปเลยค่ะ อย่ากังวลจริงๆเลยค่ะ กองนี้มันคุณแบบ อ่ะ คุณได้ทั้งไพ่โชคชะตาแล้วก็เชงนะคะ อืม คุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ อืม โอ้ no มันก็ไม่ใช่เชิงว่าสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเนาะ เพราะว่าคนเราอ่ะมันพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่ามันมันดีที่สุดในชีวิตกับการที่คุณเผชิญอยู่ตอนนี้แน่ๆ อืม ดูจากน้องคนนี้นะคะ Number one แล้วก็ change โชคชะตา โอเคไหมคุณกองนี้นะคะเนี่ยอืมเลิกกลัวเลิกกังวลได้แล้วค่ะ ถ้ากังวลก็ต้องไป healing healing บำบัดเนาะอืมทำให้จิตใจผ่อนคลาย พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ จบลงแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย